สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ แป๊บๆเข้าปีใหม่ แป๊บๆทายดวงกันเดือนที่ 2 แล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ทราบลัคนาดูลัคนาควบคู่ไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ทราบดูราศี แต่ถ้ารู้เวลาเกิดแน่นอน คลิกไปที่วันนี้มีเรื่องเล่าที่ลิงก์ใต้ชื่อช่องนะคะ status แรกจะมีลิงก์ต่างๆ ชี้ไปให้ว่าคุณอยากรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา คลิกไปได้เลยค่ะ สำหรับลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวของคุณทั้งหลายทั้งปวงสถิตอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ประมาณวันที่ 20 กว่าๆของเดือนมกราคมนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่า เรื่องของความวุ่นวายในชะตาชีวิตของชาวมีนนั้นมีอยู่2เรื่องหลักๆ คืออยากประสบความสำเร็จและเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนตัวตนนั้นค่อนข้างหงุดหงิดนะคะ วิตกกังวลเครียด แล้วก็เก็บเนื้อเก็บอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัว แต่เก็บเนื้อเก็บตัวได้ไหมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นัก เพราะมักจะมีเพื่อนฝูงมาชักชวนออกไปทำอะไรในที่อโคจรหรือมีคนเข้ามารบกวนความสงบหรือว่าการอยากปลงตกในครั้งนี้ของเจ้าชะตานะคะ แอดบอกเลยว่าการที่คนเรามีดาว ประจำตัวนะคะ เข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอึดอัดขัดใจท้อถอย ไม่เข้าใจตัวเองดิ่ง ซึมเศร้านะคะ มันจะเป็นอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายไป ซึ่งก็ถือว่าแอดถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของชาวลัคนาราศีมีนมาก เพราะเดี๋ยวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนตัวเองนะคะ ซึ่งการมาอยู่ครั้งเนี้ยอยู่ไม่กี่ปีหรอก เอ้ยไม่ใช่ ขออภัย พูดเหมือนเป็นลางร้ายอยู่ไม่กี่ปี อยู่ไม่กี่เดือน เดี๋ยวมีนาเขาก็ไป เอากันจริงๆอะนะคะ พูดกันตรงๆ การที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ภพวินาศนั่นหมายถึงความหลุดพ้นนะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังจะตัดสินใจได้จากบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังเป็นปัญหาต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากอดีตยาวมาจนถึงปัจจุบัน เป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ตรงนี้เจ้าชะตากำลังนำปัญหาเก่าๆกลับมา เหมือนกับคลี่คลายออกมามองเป็นเส้นตรงแล้วคุณก็จะจบมันลงได้หลังจากที่พฤหัสบดีย้าย เขาเรียกว่ามันเป็นภพของความจบสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความกังวล ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยยาก ไม่ว่าจะเป็นความลำบากในการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะรู้สึกเบื่อหน่ายสิ่งรอบๆตัว คนรอบๆตัวเบื่อหน่ายการพูดการเจรจาอยากอยู่เฉยๆ บางคนแบบว่าปลีกวิเวกไปเลยก็มีในกรณีที่ดาวตนุลักษ์นะคะ หรือว่าดาวประจำวาสนาของคุณสถิตอยู่ในภพวินาศก็บอกแล้วว่าตอนนี้นะคะ วินาศกำลังส่งอิทธิพลถึงคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเนี่ยไม่ใช่วิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ตัวคุณเองค่ะวิ่งเข้าไปหาความวินาศเช่น ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไปฟังเรื่องราวของคนอื่นแล้วจิตก็ตกเอง ไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็วนกลับมาเดือดร้อนเอง ทำงานแล้วรู้สึกว่างานตัวเอง แบบ ตึงไม่ได้หย่อนไม่ได้ก็เพราะเห็นใจคนที่อยู่ในงาน บางคนทำงานเกี่ยวกับทวงหนี้ บางคนทำงานเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อนแอดมินเองล่ะ ลัคนาราศีมีนนั่นแหละ เขาก็จะอยู่เหมือนกับว่าตรงกับอาชีพเขาเลย คืออยู่ตรงวินาศ เพราะฉะนั้นงานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นมรสุมเลยค่ะในระยะนี้นะคะ เรียกว่างานลุมมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือน กัมมะเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกับเจ้าเรือนตัวเอง เข้าภพวินาศก็แน่นอนงานทับตัวงานทับใจยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับวินาศมรณะอริ งานที่เกี่ยวกับหนี้สิน งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ งานที่สัมพันธ์กับการต่างประเทศ อย่างที่แอดบอกเนี่ยมันเกี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้รวมถึงคุณหมอคุณพยาบาล ระยะนี้คุณงานยุ่งมากๆ เป็นงานยุ่งที่อยากปลีกตัวออกไปเลยนะคะ อยากจะทิ้งงานเลยถ้าเกิดไม่มีภาระแต่ปรากฏว่าก็ยังมีภาระที่ยังทิ้งงานทิ้งการไม่ได้นะคะ ตัวตนของคุณในวันนี้เป็นเช่นนี้ แล้วตัวตนของคุณเนี่ยเหมือนกับอยากออกไปเที่ยว อยากออกไปผ่อนคลาย หรือบางคนอยากออกไปหาความสงบ อย่างนั้นก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้นะคะในภพเรือนการงานเนี่ยมันหมายถึงว่าตั้งแต่ต้นเดือน จนถึงวันที่10 หรือว่าตั้งแต่เดือนก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่11 มกราคม ถ้าใครอยากรู้ดาวเฉพาะเจาะจงครึ่งเดือนหลังมกราคมไปดูนะคะ ครึ่งเดือนหลังของชาวมีนในเดือนมกราคมเป็นยังไง แต่ตอนนี้แอดมินจะสรุปช่วงวันที่1ถึงวันที่10ให้ฟังว่าในระยะนี้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำงานที่เกิดจากการทะเลาะวิวาทหรือว่าขัดคอขัดใจกับคนในที่ทำงานนะคะ มันเหมือนกับว่ามีศัตรูหรือว่ามีอุปสรรคบางอย่างปรากฏขึ้นในดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ตั้งสติได้ก็ตั้งสติไว้ใจเย็นได้ก็ใจเย็นไว้นะคะ กัดปากไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราโพ่งออกไปเราพูดออกไปด้วยความที่เราวิ่งเข้าหาความวินาศเนี่ย มันก็จะจากปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ กลายเป็นปัญหาบานปลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาตั้งสติได้ คุณก็จะไม่ทำให้มันเกิดปัญหากวนใจคุณ เพราะว่าในระยะนี้งานการของคุณนั้นมากมายมหาศาลบานเบิกนะคะ อย่าเอาปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้งทางความคิด แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องชนะนะ อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องยอมแพ้ในเหตุผลของเรานะ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้คุณจะไม่ได้รับการร่วมมือร่วมใจจากคนที่ทำงานร่วมกับคุณนะคะ แล้วก็แอดถึงบอกให้นิ่งๆไว้เพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีหรือ ดาวศุภะนะคะ ไม่ใช่ดาวพฤหัสบดี ดาวศุภะก็คือดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกับดาวการเงินเนี่ย เดินเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ กลุ่มร่วมกันอยู่ตรงนี้แน่นอนว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยว่าผู้ใหญ่เห็น ผู้ใหญ่รู้ ผู้ใหญ่รับทราบ และผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือ อะไรที่เป็นความดีความชอบเขาจะทุ่มให้คุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือเก็บความไม่พอใจนะคะ เก็บปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ต้องพูดก็ได้ ถ้ามันต้องพูดก็ต้องพูด แต่ต้องพูดด้วยความมีสตินะคะ เพราะว่าระยะนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่างานเข้า งานที่แปลว่าความเดือดร้อนเข้า แล้วก็งานจริงๆก็เข้าด้วยนะคะ ช่วงและที่สำคัญภายในระยะเวลาเนี้ย งานต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมีนได้รับไม่ใช่งานง่ายนะคะ ไม่ใช่งานง่าย เป็นงานยาก เป็นงานไม่หมู แล้วงานแต่ละงานเนี่ยกว่าคุณจะปิดจ็อบได้ กว่าคุณจะปิดเคสได้เนี่ยยืดเยื้อ คือมันไม่จบไปง่ายๆนะคะและที่สำคัญช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา หนังสือหนังหา การให้หยิบยืมเงินทองต่างๆนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องของการเสียหาย เสียเงิน เสียเครดิต เสียชื่อเสียงอะไรไปได้เลยนะคะ ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เพราะเดี๋ยวดาวก็จะขยับย้ายต่างๆนานาไปนะคะ ในส่วน ในเรือนลาภะเนี่ยก็เคยบอกมาแล้วทั้ง 12 ลัคนาราศี ชาวมีนเป็น ลัคนาราศีที่มีโชคและลาภเกี่ยวกับเรื่องของการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือการเสี่ยงดวงที่ค่อนข้างมากกว่าคนอื่นจริงๆ เฮงมากในเรื่องของลาภในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเป้าหมายที่เป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามความคิด ถ้ายิ่งคุณเหนื่อยมาคุณหนักมาคุณต่อสู้มานะคะ ลาภะที่แข็งแกร่งเนี่ยจะอำนวยโชคอำนวยประโยชน์ให้คุณแล้วที่มันสำคัญมากขึ้นก็คือในช่วงต้นเดือนกับในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนลาภะแน่นอนว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยเข้าสู่ภพลาภะอยู่ในภพลาภะกุมร่วมกันเช่นกัน ทางด้านดีเนี่ยมันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ลาภผลจากคนที่ไม่ชอบหน้าคุณเลยนะคะ หรือมีโอกาสที่จะ กู้ธนาคาร ได้เงินมา เพื่อที่จะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆ คนที่เป็นอริคนที่เป็นศัตรูน่ะจะให้ หรือแม้กระทั่งกู้เงินทำสัญญาซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน มีโอกาสได้สูง เพราะว่ามันมีประโยชน์ ที่เกิดขึ้นจาก ธนาคาร อริก็คืออย่างนั้น อริก็คือเงินกู้เช่นกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีไหมก็มีนะคะ ก็มี คือการได้ลาภผลจากศัตรูเนี่ย มันก็คือเรื่องของการไปกู้ยืมเงินเขามาทำการลงทุนใช่ไหม แต่ส่วนที่เป็นด้านเสียที่ดาวอริเข้าสู่ภพเรือนลาภะเนี่ย มันคือเรื่องของ การถูกคนนินทาว่าร้ายนะคะ คนที่เราสนิท คนที่เราไว้ใจเลยนะคะ คนที่คอยหักหลัง คนที่แทงข้างหลังนะคะ ที่สำคัญนะคะ ให้ระมัดระวังญาติสนิทมิตรสหาย พี่หรือน้องที่คุณรักใคร่ หรือว่าเป็นญาติกันสายเลือดเดียวกันเนี่ย เหมือนกับตักตวงจากคุณแบบไม่รู้จักพอ เอาเงินคุณไปเล่นการพนันหมดเสียหายก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรมาขอยืมเงินคุณใหม่ หรือมีโอกาสที่ เขาจะทำเหมือนทำตัวให้เจ้าชะตา รู้สึกว่าฉันจะต้องปฏิบัติตัวดีกว่าเขานั่นเอง อริให้ลาภผล อริให้ความคิดดีๆนะคะ อริให้โชค หรือถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อจากคนที่คุณไม่ถูกชะตา ซื้อจากคนที่เคยทะเลาะกันถูก เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่า เพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริมันเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ ในส่วนของดาวอื่นๆ ก็จะมีดาวราหูที่เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ อย่างที่แอดมินบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณอยากจะพักผ่อนนะ คุณอยากจะบวชใจนะ คุณอยากจะอยู่อย่างสงบ คุณอยากจะจบเรื่องราววุ่นวายนะ แต่ปรากฏว่าคุณมีเพื่อน เพื่อนที่จะพาคุณไปในที่ที่โคจรหลากหลายนะคะ เพื่อนที่มีอารมณ์แปรปรวนประมาณว่าถ้าไปก็เป็นคนดีถ้าไม่ไปมึงก็ทิ้งเพื่อนฝูง เพื่อนในทำนองนี้มีมาตลอดทั้งปีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ทำให้คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การที่มีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ แอดบอกเลยว่าเรื่องของหนี้สินต่างๆ ค่อนข้างผ่อนคลายสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่คุณมีค่าใช้จ่ายแบบตึงมือนะคะ ในระยะนี้ก็เหมือนกับแอดมินบอกไงว่าเจ้าหนี้เขาจะเอื้อประโยชน์ให้นะคะ ดาวอริเข้าสู่ภพเรือนลาภะ เขาจะเอื้อประโยชน์ให้อาจจะ ขยายเวลาระยะการชำระหนี้อาจจะลดดอกเบี้ยให้อาจจะได้เข้าไปประนีประนอม ทำนองนี้นะคะ ทีนี้ประมาณวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระพุธเนี่ย ที่แอดมินบอกเสมอว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนขัดคอขัดใจกันในที่ทำงานจำได้ไหมคะ ตรงเนี้ยดาวพระพุธจะย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะแน่นอนว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอาจจะได้รับการเคลียร์จากผู้ใหญ่แล้ว หันมาช่วยเหลือยังประโยชน์ให้กับคุณได้มากขึ้นนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยจากที่เคยเป็นอริกลายมาเป็นคนที่แบบว่าคุณพึ่งพาได้ ช่วยเหลือคุณได้ ช่วยงานคุณได้ สร้างประโยชน์ให้คุณได้ ตรงนี้ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วตัวของเจ้าชะตาเองในระยะเวลาตั้งแต่พระพุธย้ายเข้าไปในเรือนลาภะเนี่ยบอกได้ว่าบ้านช่องจะให้โชคนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่คุณนับถือเสมือนญาติเนี่ยจะให้โชคลาภอาจจะให้เกี่ยวกับเรื่องของ การร่วมหุ้นร่วมทุน การมาทำอะไรสักสิ่งสักอย่างกับคุณ เหมือนแบบว่าให้หน้าบ้านเพื่อที่จะไปเปิดร้านหรือว่าเปิดกิจการอะไรนะคะ ให้เงินทองเพื่อจะไปลงทุนให้มันเกิดประโยชน์โพดผลขึ้นมา อย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ อย่างนี้เป็นไปได้นะคะ ส่วนประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์พระอาทิตย์ย้ายออกค่ะ ย้ายออกเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ ตรงนี้เนี่ยดีงามมากเลย อริเข้าวินาศแปลว่าศัตรูร้ายจะแพ้พ่ายตัวคุณ เรียกว่าดวงชนะศัตรูวินาศตัดอริให้คุณอย่างเรียบร้อยแถมดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสบดีในภพวินาศนั่นหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีมีนที่คุณมีการติดต่อค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องที่สัมพันธ์กับการซื้อมาขายไปจากต่างประเทศ เรื่องรีโนเวท DIY เรื่องบูรณะซ่อมแซมของเก่า คุณหมอคุณพยาบาลต่างๆ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย ตำรวจทหารช่วงระยะเวลานี้แอดมินบอกเลยว่าการติดต่อเจรจาสื่อสารหรือทำอะไรต่างๆ เกิดการพัฒนาขึ้นอย่างมากมายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากดีไปสู่ไม่ดี เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ยแอดจะทำให้เป็นลางร้ายซะแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงจบสิ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายเพื่อเข้าไปสู่ความดีงามในชะตาชีวิตของเจ้าชะตานะคะ พฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลความเป็นภพวินาศนะคะ ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นพฤหัสเนี่ยแอดรับรองเลยว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าเหมือนมีร่มโพร่มไทรมาแบบยืนบังแดดบังลมบังเรื่องร้ายๆในชะตาชีวิตให้คุณนะคะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภถ้าจะถามแอดมินว่าได้มากแค่ไหนเดี๋ยวมาคุยกันทีหลังนะคะ เพราะว่า แอดจะต้องอธิบายให้ฟังเลยว่า มนุษย์เราเนี่ยต่อให้จะเป็นลัคนาราศีเดียวกันน่ะดวงดีดวงร้ายไม่เท่ากันค่ะมันต้องมีดาวพื้นดวงสำหรับดาวพื้นดวงเนี่ยแอดมินจะเปรียบเทียบให้ฟังมันเหมือนภาชนะถ้ามันส่งผลดีกับดาวรวมที่แอดมินทายอยู่มันก็เหมือนกับเป็นสระน้ำอ่ะกักน้ำเก็บน้ำได้ใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยแต่ถ้าเกิดมันชงมันไม่ดีกับดาวจรน่ะ คุณก็เป็นแค่แก้วอ่ะคุณก็ได้น้ำแค่เต็มแก้ว ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาที่แอดมินบอกว่ามันจะมีโชคลาภลาภผลจะถูกหวยจะถูกนั่นจะถูกนี่ หรือว่าจะทำงานแล้วได้เงินมากมายเท่านั้นเท่านี้ต้องพิจารณาจากตัวเองด้วยนะคะถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆคุณจะได้เงินได้ยังไงถ้าคุณไม่ขยับขยายนะคะหรือว่าถ้าคุณทำงานประจำคุณก็จะได้เงินเดือนเลื่อนขั้นไปตามระยะของงานประจำเท่านั้นเองสิ่งที่จะดูได้จากดาวรวมก็คือคุณมีปัญหาเรื่องการงานไหมผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูไหมเขาสนับสนุนคุณไหมแต่ไม่ใช่ดูว่าจะได้ลาภจะได้โชคอะไรอย่างเงี้ย ลาภยังพอเป็นไปได้แต่จะรวยได้เงินล้านได้เงิน10ล้านเมื่อไหร่คือมันบอกไม่ได้เพราะภาชนะคุณมันก็ได้เท่าที่คุณเก็บคุณเตรียมเอาไว้อยู่ในพื้นดวงของคุณนั่นเองนะคะพอประมาณวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะดาวพระเกตยกเข้าสู่ลัคนาราศีมีนค่ะดาวพระเกตเนี่ยมาแล้วเขาเรียกว่าดาวปวนแปรดาวรวนเรดาวไว้ทองดาวเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ดาวงอแงนั่นเองนะคะเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระนั่นหมายถึงว่าตั้งแต่วันที่นะคะตั้งแต่วันที่20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเจ้าชะตาจะต้องตั้งตัวตั้งใจให้ดีทีเดียวดาวพระเกตกุมตรงนี้มันหมายถึงว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของเงินที่มันแปรปรวนสักหน่อยกระแสการเงินไม่คงที่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่จะคุยกันในเรื่องของเงินตัวเงินเองเนี่ยแม้จะเป็น ตัวดาวเจ้าเรือนการเงินเองเนี่ยแม้จะกุมอยู่ในลัคนาราศี ธนูนะคะในเรือนกัมมะก็ตามแต่ด้วยพระเกตเข้าไปทำให้สับสนวุ่นวายเนี่ยถ้าเจ้าชะตาตั้งสติไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะมีปัญหาที่มันไม่ลงตัวของตัวเลขอาจจะมีปัญหาของบัญชีอาจจะมีปัญหาของทรัพย์สินของที่ทำงานต้องระมัดระวังให้ดีทีเดียวเลยนะคะในช่วงแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปที่ดาวพระเกตสถิตอยู่ตรงนี้นะคะและกุมร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะคะระยะนี้ใครเตือนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเปลืองก็ต้องหันไปสนใจทำบัญชีรับจ่ายนะคะเพราะว่าจะมีความมั่นคงมั่นใจในใจแบบแปลกๆอยากซื้อของสวยของงามกำนันให้คนนั้นคนนี้อยากส่งนั่นส่งนี่ให้คนนั้นคนนี้ล้วนแต่เป็นรายจ่ายที่สิ้นเปลืองและบางทีไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรด้วยซ้ำนะคะ พอวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ภพเรือน กับลาภะค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้เดินทาง ไปทำงานนะคะ ไปทำงานไปติดต่องาน หรือว่า ประมูลงานดีลงานอะไรก็ตามไปเจรจางานนะคะ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในเรื่องของการทำงานที่เจ้าชะตาไปติดต่อในระยะนี้อาจจะไปเป็นเส้นทางสั้นๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไปแล้วต้องค้างคืนเนี่ย มันเป็นแบบไปแล้วกลับ มีโอกาสที่จะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรในระยะนี้ แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้นะคะ แล้วพอวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระอังคารหรือว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเจ้าเรือนสุภะนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะเช่นกัน แน่นอนว่าระยะนี้นะคะ แม้ว่าพระเกศจะอยู่ตรงนี้รอคอยให้คุณมีเงินเข้ามาและจับจ่าย มีเงินเข้ามาและจับจ่าย จับจ่ายไปโดยที่ไม่มีสติ จับจ่ายไปโดยที่อยากจ่ายก็จ่ายนะคะ กดคลิก กดคลิก กดคลิกเข้าไปในเว็บออนไลน์ แล้วก็ซื้อ กดซื้อ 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 กดเก็บไว้ในตะกร้าเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน หาได้เยอะ ใช้เยอะนะคะ มีโอกาสมีหนี้สิน แต่เป็นหนี้สินที่ไม่ตึงตัว คุณจ่ายได้ คุณผ่อนได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินในระยะนี้ เพราะว่าคุณมือเติบมากๆเลยนะคะ แล้วพอหลังวันที่ 26 เนี่ย ดาวทุกดวงสถิตนิ่งละ แอดมินจะมาสรุปให้ฟังว่าแนวโน้มของเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนจะไปในทิศทางใด ด้านตัวตนนั้นบอกแล้วมีความอึดอัดขัดใจ มีความหงุดหงิด มีความอยากปลีกวิเวก แต่ก็มักจะมีเพื่อนฝูงมาลากไป หรือมีความจำเป็นจะต้องเดินไปติดต่อสื่อสารทางนั้นทางนี้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้สำหรับเรื่องของตัวตน เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลอะไรไป ถ้าเกิดช่วงนี้มันรู้สึกซึมเศร้า ดาวมันเข้าอย่างนี้เดี๋ยวหลังมีนามันก็จะเบาไปนะคะ เรื่องของหน้าที่การงาน แอดบอกแล้วว่ามันจะมีเรื่องของการขัดอกขัดใจกับคนในที่ทำงาน มีเรื่องของการพูดจาเจรจาแล้วไม่ตรงกัน มีเรื่องของการชิงดีชิงเด่นในเรื่องว่าความคิดเห็นของฉันดี ความคิดเห็นของเขาดี เพื่อที่จะเอาชนะค้าคานกันไป ถ้าเจ้าชะตาปล่อยไปได้ มันจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ให้การไกล่เกลี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ เพราะผู้ใหญ่มองเห็นความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการแบบมองเจ้าชะตาเป็นแคนดิเดตอะไรบางอย่างไว้เนี่ยเขาจะมองคุณในระยะนี้นะคะ เรื่องของการเงินบอกเลยว่าการเงินในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถที่จะ รันต่อไปได้เรื่อยๆ กระแสการเงินยังคงปกติดี ถ้ามีหนี้สิน เรียกว่ามีการผ่อนปลน มีผลประโยชน์จากเจ้าหนี้อาจจะลดดอกเบี้ยให้ อาจจะเข้าไปประนีประนอมนะคะ หนี้สินยังไม่ตึงตัวมากนัก และเจ้าชะตายังมีโอกาสที่จะกู้หนี้มาเพื่อลงทุนในกิจการ หรือว่าทำอะไรต่างๆ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือว่าแม้แต่ยื่นกู้เพื่อที่จะทำบ้าน ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นนะคะ เจ้าชะตามีสิทธิ์จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ช่วงต้นเดือนท้ายเดือนมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่จะต้องซื้อ หรือว่าประสานงานกับคนที่คุณไม่ชอบหน้า เพราะว่าอารินั้นให้ประโยชน์ให้ลาภผลกับตัวเจ้าชะตา ทางด้านเรื่องของความรักบ้าง ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้จะต้องตั้งอกตั้งใจฟังกันดีๆเลย เพราะว่าความรักของราศีมีนที่ยังเป็นโสดเนี่ยก่อนหน้านี้ดาวสถิตอยู่ในภพนี้ในลักษณะที่เดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะคะไม่ใช่เดินถอยหลังเขาเรียกว่าดาวมน ดาวมนก็ในภาษาทั่วไปก็อาจจะมองว่ามันถอยหลังนั่นแหละ คือมันไม่คืบหน้ามันช้าจนเหมือนเกือบจะนิ่งเลย เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ว่ามีคนรักเนี่ย มันจะมีลักษณะที่เป็นไปแบบช้าๆ คุณไม่รู้แน่รู้นอน มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวก็รู้สึกว่าถูกรัก เดี๋ยวก็รู้สึกว่าไม่ถูกรักนะคะ เพราะดาวมันเดินไม่ดีเดินไม่ปกติ จะต้องรอจนถึงหลังประมาณวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระศุกร์ขยับเข้าไปสู่ภพเรือนลาภผล ตอนนี้คุณจะได้ผลลัพธ์ ตอนนี้คุณจะได้สิ่งที่คุณอยากรู้อยากทราบนะคะ ก็ต้องประคับประคองช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ จะรู้สึกสลดหดหู่ ซึ่งมันเป็นปกติของดาวเจ้าเรือนตัวเองตกอยู่ในภพวินาศอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นต่ำต้อย ตัวเองนั้นไม่คู่ควร ตัวเองนั้นแบบว่าไม่เหมาะสม คนที่คุณไปชอบ คนที่คุณไปรักดูเขาแบบเป็นดอกฟ้า ส่วนคุณเป็นหมาวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะแอดบอกแล้วว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองนะสถิตอยู่ในภพวินาศ ตกอยู่ในภพวินาศ ตัวตนของคุณมีโอกาสอย่างมากเลยที่จะมีความรักที่เขาเรียกว่ารักทางไกล รักที่ไม่ได้คุยกันทุกวัน รักที่ไม่ได้พูดกันทุกวัน มีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุที่ต่างกันมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอ่อนกว่าเขามากๆ หรือว่าเขาจะอ่อนกว่าคุณมากๆ มีโอกาสทั้งหลายทั้งปวงเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนคุณมีโอกาสพบเจอคนเหล่านี้ในที่ทำงานด้วยนะคะ จำได้ไหมพอต้นเดือนเนี่ยมันอยู่ในภพกัมมะนะคะ หลังวันที่ 22 อยู่ในภพลาภะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนก็ยังดูเป็นคนที่สงวนท่าทีอยู่นะ ถ้าแอบปิ๊งปิ๊งปังปังกันคุณก็จะยังไม่เปิดเผยอะไรมากนะคะ นึกออกไหม ซึ่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ดูจะไม่ได้อยากเปิดเผยอะไรมาก เพราะว่าดาวกุมกันระหว่างดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ย มันหมายถึงว่ามันเป็น ศัตรูคู่ขมขื่น ยึกยึกยักยักกันอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะแบบตกลงกันดีหรือไม่ตกลงกันดีหรือว่าเฉยๆไปก่อน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ายังไม่มีบทสรุปอะไรแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนที่จะเหมือนแบบเริ่มไปปิ๊งปิ๊งใครขึ้นมา ก็ มีโอกาสก็ลองพิจารณาดูนะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของความรัก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในเรือนลาภผล แม้จะขัดใจกันกับดาวพระเสาร์ก็ตามนะคะ แล้วกว่าจะเดินไปถึงเดือน มีนา แอดก็เลยแบบอยากบอกลัคนาราศีมีนว่าให้ผ่านพ้นวันเกิดไปเนี่ย เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่อยไปตัดสินใจเอาในระยะนั้นก็ได้ เพราะช่วงนี้คุณน่าจะมีทั้งเรื่องเรียนนะคะ เรื่องหน้าที่การงานนะคะ เรื่อง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องของหน้าที่การงาน ปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็มีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีลาภะเป็นเกษตร โชคลาภและความสำเร็จโดดเด่นแล้วก็อยู่อีกนานเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในระยะนี้เรื่องเรียนเรื่องสอบเรื่องแข่งขันได้ดีทั้งหมดนะคะ ได้ดีทั้งหมด เงินทองในระยะนี้ได้มาจากเรื่องของการทำงานแต่ระวังการใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ การงาน การเงิน ความรักไปแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพมีดาวพฤหัสบดีและดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศนะคะ เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย การที่ดาวทั้งสองดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศเนี่ย แต่ว่า มันมีแรงเอื้อมไปถึงเรือนมรณะ เรือนมรณะก็เรื่องสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาคุณจะต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุด หลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้วิกฤตในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของประเทศเราโรคเราเนี่ย ประเทศเราและโลกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องของ เชื้อโรคนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเวลาออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่าเกณฑ์ของพระอาทิตย์มันคือปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นั่นเอง แอดมินเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นน่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ที่เวลานั้นมีความรู้สึกเจ็บขึ้นมาในคอ กรดไหลย้อน ให้ระวังเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ เรื่องของตับ เรื่องของ น้ำหนักตัว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังจนถึงนาทีนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมิน ทุกการไม่ข้ามโฆษณา ทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกการติดตาม เป็นทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ ให้แอดมินได้ดูแลตัวเองดูแลช่อง ทำคลิปดีๆออกมาให้ฟังกันต่อไปนานๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ